เอาแล้วประเด็นสีกากอล์ฟนะคะที่ไปมีความสัมพันธ์กับพระผู้ใหญ่ทำให้พุทธศาสนิกชนเสื่อมศรัทธาอยู่ในขณะนี้ ล่าสุดราชกิจจานุเบกษาประกาศยกเลิกการตั้งและก็การเลื่อนสมณศักดิ์พระกว่า 80 รูป เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคมนี้ค่ะ โดยในรายละเอียดของราชกิจจานุเบกษานะคะ ประกาศยกเลิกพระบรมราชโองการประกาศสถาปนาสมณศักดิ์และพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ค่ะ โดยเริ่มจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวตามที่ทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาสมณศักดิ์พระสงฆ์4รูป และพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์จำนวน 77 รูป รวมทั้งสิ้น 81 รูปนะคะ บัดนี้ทรงมีพระราชดำริค่ะว่าตามที่ปรากฏเป็นข่าวทางสื่อมวลชนเกี่ยวกับพระภิกษุ ซึ่งประพฤติตนไม่เหมาะสมแก่สมณสารูป และพระราชาคณะกระทำความผิดพระธรรมวินัย ซึ่งก็เป็นเหตุให้พุทธศาสนิกชนได้รับผลกระทบต่อจิตใจเป็นอย่างยิ่ง ก็เลยประกาศยกเลิกพระบรมราชโองการ ประกาศสถาปนาสมณศักดิ์และก็พระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ดังกล่าว ลงวันนี้นะคะ 15 กรกฎาคมค่ะ ซึ่งในการประกาศในครั้งนี้นะคะ ก็มีรายชื่อของพระ4รูปที่ทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาสมณศักดิ์นะคะ แล้วก็ 77 รูปที่ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ค่ะ แต่ว่าที่น่าสนใจอยู่ที่หมายเลข 21 หมายเลข 21 ก็คือรายชื่อของพระปริยัติธาดานะคะ จะได้เลื่อนเป็นพระราชปริยัติวัชรกวีค่ะ ซึ่งท่านอยู่ที่วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารพระอารามหลวง ซึ่งถ้าหากว่าไปดูในข่าวนะคะ พบว่าพระปริยัติธาดานั้นมีภาพหลุดและมีแชทลับนะคะ เปลือยกายในลักษณะบทสนทนาหวานซึ้งกับสีกากอล์ฟด้วยค่ะ ในขณะเดียวกันล่าสุดเจ้าตัวก็ลาสิกขาไปที่เรียบร้อยที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยองนะคะ